เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกมที่ชื่อว่า Juggler's Tale นะครับ เป็นเกมแนวผจญภัยนะครับผมที่เราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยหุ่น สาวน้อยหุ่นเชิดแอบบี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย เริ่มเกมใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะผม เพจไม่พร้อมไม่แจกด้วยนะครับที่ได้ทำ mod ภาษาไทยให้เล่นกันนะครับผม
Hangs heavy in the late night sky, yet the pub's still full.
พระจันทร์ลอยเด่น กลางท้องฟ้ายามราตรีแต่ร้านเหล้าก็ยังเปิดอยู่
Let's have a look why. The day was long and offered nothing of cheer.
กลางวันช่าง ยาวนานและไม่มีอะไรทำให้
How about a story
รื่นเริงเลย
over a mug of beer?
ลองฟังนิทานเรื่องนี้ดูสิ
Crowd around all who dwell here.
ท่านทั้งหลายที่อยู่ที่ นี่ ฉันคือแจ็ค
I'm Jack.
เรียก ฉันว่านักเล่านิทานก็ได้นะ
Call me the storyteller. Quiet down and lend me your ear.
กรุณา เงียบและตั้งใจฟัง
I know exactly what you want to hear.
ฉันรู้ดี ว่าท่านต้องการฟังเรื่องนี้อย่าง แน่นอน
I'll spin you a yarn.
ฉันจะเล่าเรื่องที่ น่าสนใจให้ท่านฟัง
For and few, little girl with have no fear.
เกี่ยวกับเรื่องสาวน้อย ผู้กล้าหาญและไม่เกรงกลัวต่อ
Looking
สิ่งใดๆ
these kids here. But wait,
ผู้ออกผจญภัยแต่เดี๋ยว
who's this stumbling onto the stage?
ก่อน นี่ใครกัน เนี่ยกำลัง
A round of applause for our leading lady.
ขึ้นเวทีมาน่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อย
Her name is Abby.
ชื่อของเธอคือแอบบี้ อ่านไม่ทันขออภัยด้วยเด้อ
She lived in a quaint little village just like,
เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่แปลกตา แบบ
like this one.
แบบว่า เชื่อฉันเถอะ
Trust me,
มันไม่สำคัญว่า
it's not so important where you're from.
เธอจะมาจากที่ไหน
Even the meekest hick town has stories galore.
แม้แต่เมืองเล็กๆในชุมชนชนบทที่เงียบ
So the one I'm telling
สงบที่สุดก็มีเรื่องราวมากมาย
be yours.
ดังนั้นสิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือ พาเธอไปผจญภัยยังไงล่ะ โอ้ย ขยับแล้ว สวัสดี ฉันชื่อแอบบี้ ฉันกำลังเดิน พูดถึงว่ามีชาวบ้านด้วย กำลังคุยกันอยู่เลย
A little circus was in town, traveling their route,
ในกระ รอสัตว์เล็กๆในเมือง
wooing the locals wherever they were about.
กำลัง เดินตามเส้นทางแสวงหาหนทาง
And amongst all these passers-by,
โอ้ ดึงได้ครับ โอ้โห ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน แอบบี้ ค่อยๆเดิน จะถึงแล้ว เออ โอเค ปีนขึ้นมา แอบบี้ อึบ นี่ได้ยินเสียงน้องไหม <gasps> เบาๆ โอเค โอ้โห ปีนเก่งมาก แอบบี้ โอ้ สุดยอดเลย ปีนเข้ามาได้ไงเนี่ย สาวน้อยกำลังเดินไปในหนทางที่มีแต่ดินและหิน เขาได้เดิน สาวน้อยได้เดินขึ้นบนเชือกแล้ว เล่นกายกรรม ว้าว ดูกบนั่นสิ นี่เป็นไงโชว์เล่นกายกรรมไปหนึ่ง หนึ่งทีนะครับ นี่ โอ้ดูตรงนู้นมีชาวบ้านอยู่ด้วยทำอะไรกันน่ะตรงนั้น โอเคเดินไปครับมีอะไรหรือเปล่า
Come on, Abby. Show us what you're made of.
เอาละแอบบี้แสดงให้เราดูหน่อย อุ้ย เดี๋ยว ล่วงกี่ลูกแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะช่วงสอนเล่นเนี่ยอ๋อนี่ไง ได้แหละนี่โอเคไป
Not bad.
โอ้โห
Well done, eh?
โดนไม่เลว เลยทำได้ดีมาก
Or do you think Abby's selling you short?
คุณคิดว่าแอบบี้ เอา ขออีกทีหนึ่งใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวจะปาให้ดูแบบแม่นๆนี่ อุ้ย ไม่โดน ขอบคุณนะครับนะ ขอปาอีกหนึ่งทีนี่แน่เอาเดี๋ยว เล็งดีๆแล้ว ปาไปเลย นี่โอเค จบการเล่นกายกรรมครับ จากนั้นสาวน้อยก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆไม่ว่าเธอ
Not here by chance, though. No, this isn't a visit.
จะไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญก็ตาม
This is her home.
ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
Fortune has deemed her artiste extraordinaire,
โชคชะตารู้สึกถึงความเป็นนักแสดง และเหนือสิ่งที่เหนือ
though not extraordinary enough to command a fair share.
ธรรมชาติของเธอ แม้ว่ามันจะไม่พิเศษ อะไรครับนี่ อุ้ย แอบบี้ จะร่วงแล้ว อ่านทันบ้างไม่ทันบ้างขออภัยด้วยจริงๆนะครับ มาแอบบี้
The ringmaster announces,
หัวหน้าโรงละครสัตว์ประกาศ
Attention! The artiste!
โปรดฟังทางนี้
A meager little girl child confronts the beast.
จะเริ่มการ แสดงแล้วเด็กสาวตัวน้อยกำลังจะเผชิญหน้ากับหมีผู้หลับไหล
Help! I'm afraid I've dropped my cap.
ช่วยด้วยฉันทำหมวก
Someone to the rescue!
หล่นแก
Can Abby save myself?
ก็ได้ช่วยด้วยแอบบี้ช่วยฉันด้วย ได้เลย ได้เลยหนูมาแล้วหนูจะช่วยเองแล้วช่วยช่วยยังไงอะ เจ้าหมีเหรอฮึบ อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> จะเข้าไปไงล่ะ เดี๋ยวนะ กระโดดหยองหยองอยู่เนี่ย โอ้ยพี่หมีถอยไปหน่อยได้ไหม อุ้ย ขวางทางเหรอได้เลย แบบนี้ต้องใช้กล่อง เลื่อนมา โดนแน่ พี่หมี ตัวน้อยไม่น้อยหรอกตัวใหญ่ มันน้อยตรงไหนเนี่ย ฮึบเอาละ เอาละนะ ฮึบ
Must I watch you being torn to pieces? I'd rather lend a hand,
โอ้เอาไหม
if it so pleases.
ฮึบ เอาละนะพี่หมี แอบบี้ได้โหนเชือก ไปมาแล้วกระโดด จังหวะนี้หมีกำลังจ้องเธออยู่ฮึบ หมีทำอะไรไม่ได้เลยเธอก็ลงมา แล้วก็ เวียง แอปเปิลไป อ้าวเวียงไม่โดน <laughs> เธอก็เวียงแอปเปิล อัด นี่ไงโอ้
Well done!
เรา
You've almost got it.
อุ้ย กินหมดไวจัง เลย
Don't stop now. Use your wit.
ทำได้ดีมากเกือบดีแล้ว อือ โอเคไปเลยพี่หมี ตรงนู้นมีแอปเปิลอยู่นะ หนูขอเก็บหมวกแล้วนะ โอเคไปแล้ว
Phenomenal, Abby. Do tell.
ยอดเยี่ยมมากแอบบี้บอกเลยหัวหน้าโรงละครสัตว์ชื่นชม
The ringmaster praises. You've mastered that well. But now the hours have whiled away.
ฮ่าฮ่า แต่ตอนนี้ได้เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง
That's
แล้ว
the last performance of the day.
นั่นเป็นการ แสดงสุดท้ายของวันนี้ จบ
Alas, when she's not before the cheering crowd,
อานิจาเมื่อเธอไม่ได้อยู่ต่อหน้าฝูงชน
Abby's life is far from done.
ที่
You had the audience cheering for more.
ส่งเสียงเชียร์ เธอมี ผู้ชมคอยส่ง
The ringmaster praises
เสียงเชียร์มากขึ้นกว่าเดิม
and then locks the door.
หัวหน้าโรงละครสัตว์
Poor Abby,
ชื่นชมแอบบี้ ผู้น่าสงสารถูก
held in a small cage day and night,
ขังอยู่ในกรงเล็กๆทั้งคืนทั้ง
only free for the length of a stage
วัน มีอิสระเฉพาะตอนแสดงเท่านั้น
Food and lodging, if you eat like a bird,
อาหาร และที่พัก ได้กินอาหารเพียงเล็กน้อย
but
แต่โอ
oh, how she longs to see the world.
้ เธอจะมีชีวิตอยู่แบบนี้ ได้อย่างไร
What's this? A pair of rats take in
นั่นอะไรนะมี หนูสองตัว
and bring an apple in her owl's knee.
แอบเข้ามาอย่างนั้นเหรอ ขโมยแอปเปิลเอามาให้แอบบี้ หรือโยนมาทางนี้หรือเปล่า นี่ เรียบร้อยที่ขุดดินล่วงแล้ว จังหวะนี้เราก็เล็ง เอากุญแจดีๆ นี่แน่
Should she suffice with the bars of her cage?
เธอควรจะพอใจกับ
No.
กรงของเธอนั่นงั้นเหรอไม่
She belongs on the world's wide open stage.
เลย เธอควรจะออกไปจากที่นี่ไปเจอโลกกว้าง
Impertinent. Means brash. Don't tell me you wouldn't make a dash for it.
โอเค เรามาไขกุญแจกันดีกว่า อ่า แอบบี้ออกมาได้แล้ว
And carefully,
และระวัง
carefully,
ระวัง อย่าส่งเสียง
don't make a sound.
เธอหนีออกจากกรงควบ
She slips away from the ringmaster's corral.
กรงคุมขังของหัวหน้าโรงละครสัตว์ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆเดินช้าๆ เธอได้หยิบแอปเปิลขึ้นมาหนึ่งลูก
Poor Urs.
โอ้
Abby knows too well how his captivity feels.
น่าสงสาร แอบบี้รู้ดีว่า
Raging beast?
สัตว์ร้ายงั้นเหรอ
Hardly.
ไม่ใช่เลย
A trusted friend also wanting to flee.
เพื่อนรัก ก็อยากจะหนีไปเหมือนกัน เอา ฉันจะหนีไปด้วยเหรอ ได้เลย เดี๋ยวเราช่วยเอง เออ ออกมาเลย พี่หมี ลุยกัน โอ้ย อย่าบอกนะว่า พี่หมีเราต้อง เราต้องพึ่ง
Abby, Abby,
แอบบี้
don't you see the threads holding you up
แอบบี้ เธอ ไม่เห็นเหรอ ว่าเส้นด้ายที่กำลังชักเธออยู่น่ะ
also hold you back?
มีคนควบคุมอยู่ จังหวะนี้ เดี๋ยวนะ อุ๊ย ไม่ได้ ฮึบ
Without the help of friends, and those are very few,
หากไม่ ได้ความช่วยเหลือของเพื่อน
your dreams will stay dreams
เพียงไม่กี่คน ความ ฝันของเธอ
and never come true.
ก็ยังคงเป็นได้แค่ความฝัน แอบบี้จะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ อือ โอเค ฮึบ ยกขึ้น แอบบี้ อ่า
Duh! Hopefully no one heard that.
บ้าเอ้ย หวังว่าคงไม่มีใครได้ยินนะ อึบ เข็นไม่ไหว เข็นไม่ไหว เออ ดืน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  ฮึบ ฮึบ อย่าบอกนะว่า ให้พี่หมีช่วยอย่างนั้นเหรอ พี่หมี ลูกแอปเปิลอยู่ตรงนู้นน่ะ พี่หมีบอกว่าฉันไม่ช่วยเธอแล้ว เออ อย่าบอกนะว่าเราต้องให้พี่หมีไปกดปุ่มตรงนู้น
Together, dear Abby, you can move mountains.
ร่วมมือกันแอบบี้ที่รัก แม้แต่ภูเขาก็ยังใจโต อ่า ช่วยเขาช่วยกัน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  อ่า
Was it worth it? All this trouble?
มันคุ้มค่าไหมที่ต้องลำบาก
Urs and Abby can continue their struggle.
ขนาดนี้ เอ อ
But what's that?
เอาแล้วมาเห็นแล้วแย่แล้ว
They're in, Master. You've been found out.
โอ้
Fast.
อ่าแอบบี้หลุดมาได้แล้ว
Oh, my.
โอ้โหตายแล้ว
Ah, the loyalty of a beast,
โอ้ความจงรักภักดีของ สัตว์
so often attributed to the heart,
มักจะมา จากหัวใจ
but perhaps a deficiency of the intellect?
แต่ว่า โอ้เหมือนพี่หมี ช่วยเราไว้นะ
Apparently, Urs found Abby's cage to be smaller than his own.
ครับ เออเห็นว่ากรงของแอบบี้นั้นเล็กกว่ากรงของเขา
Well done, Urs. Though, now she's alone.
ทำได้ดีมากเออ
Quick now, Abby, run away.
เร็วเข้าแอบ บี้ห
Look back,
นีไป
it's a stark
อย่าหันหลังมากลับมาหนีไปแอบบี้
nude.
จบแล้วนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ ครับผม
Abby wanted the world, and it shows itself at its best.